สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้สิพามาเฮ็ดวุ้นกะทินะคะ อันนี้ผงวุ้นค่ะ น้ำเปล่า 500 ml จ้า น้ำตาลทรายถ้วยน้อยนึงค่ะ เกลือปลายช้อนชา กะทิ 500 ml อันนี้กล่องละ 250 นะคะ ใช้2กล่องค่ะ ตัวนี้ก็เป็นแม่พิมพ์ของวุ้นของเฮาค่ะ ไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดต่อไปเลยค่ะ เทน้ำลงไปนะคะ ตักผงวุ้นใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วคนให้ละลายเข้ากันค่ะ คนให้น้ำกับวุ้นเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ แล้วเฮาสิพักไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ หลังจากพักไว้ 15 นาทีแล้วเราจะเอาวุ้นของเราขึ้นไปตั้งไฟค่ะ คนไฟกลางไปเรื่อยๆค่ะ คนไฟกลางไปเรื่อยๆ พอผงวุ้นละลายดีแล้วเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปคนให้ละลายเข้ากันค่ะ คนไปเรื่อยๆให้ละลายเข้ากันดี เติมเกลือลงไปนิดนึงนะคะ ใส่เกลือปลายช้อนชา ตามด้วยกะทินะคะ ใส่กะทิลงไปเลยจ้า คนไฟกลางค่อนข้างอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ พอส่วนผสมทุกอย่างสุกเข้ากันดีแล้ว เราก็จะยกลงมาเลยค่ะ ยกลงมาพออุ่นๆนะคะ ตักแบ่งใส่ถ้วยเลยค่ะ ตอนนี้คนให้มันหายร้อนนิดนึงนะคะ พอออกอุ่นๆนิดนึง เอามาแบ่งใส่ถ้วยค่ะ แบ่งใส่ถ้วยเพื่อจะผสมสีนะคะ ถ้วยละสีถ้วยละสีเลยค่ะ สีนี่สิเป็นสีเขียวเหลืองแดงอย่างก็ตามชอบเลยนะคะ แต่เน้นว่าต้องใส่สีผสมอาหารนะคะ สีอย่างอื่นบ่ได้เด้อจ้า สีผสมอาหารหรือสีจากธรรมชาตินะคะ ใส่สีลงไปแล้ว เราจะมาคนให้สีกับวุ้นมันเนียนเข้ากันนะคะ นี่ค่ะ คนไปเลยค่ะ คนจนเนียนเข้ากันดีจ้า ต่อไปก็ทำการตักใส่พิมพ์นะคะแบบนี้ ตักใส่พิมพ์ให้เต็มเลยจ้า ตักใส่ป้าย หลังจากตักใส่พิมพ์เสร็จแล้วเราจะไปปล่อยให้วุ้นเซตตัวดีเราไปแช่ตู้เย็นไว้จักครึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นมาเบิ่งตอนแกะกันเลยเนาะค่ะ
หลังจากแช่ตู้เย็นช่องธรรมดา
นี่ค่ะอันนี้คือ
ก็สิเอาออกมาแกะกันนะคะบัดนี้
เอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ 30 นาทีผ่านไปค่ะ เราจะมาแกะวุ้นเรานะคะ แกะออกจากพิมพ์เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เราจะมาดึงให้วุ้นกับพิมพ์แยกออกจากกันนะคะ แกะออกก่อนค่ะ แล้วก็กดจุกตรงกลางค่ะ กดจุกตรงกลาง เปิดวุ้นเราออกมาเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดกันจนแล้วเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือวุ้นกะทิของเราที่เสร็จแล้วนะคะ น่ากินบ่ค่ะเพื่อนๆ วิธีเฮ็ดก็บ่ยากลองเฮ็ดกินเบิ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่า